ลาบคาบูชาปรทไตร์โปรุเอินาสกาเรนาโคังอพิปูเฉยามาอินนาสกาเรนาัมังอพิปเฉยามาอินนาสกา

Binyam yang penting Wisung wisung Bisa nilasah Anca sila diajah <tuh> Nyakmu tatsa kakawaktu Arahakto sama sambut sama sambut tatsa นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโ ธังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิธรรมสระนังขจามิ สังขังสารนังคัจามิสังขังสารนังคจามิทุกเตียมปิพุทธังสารนังคจามิทุกติยมปิพุทธังสารนังคจามิทุกเตียมปิธรรมังสารนังคจามิทุกเตียมปีธรรมังสารนังคจามิ ท, sociedad, aining, ını, aha, ท對對ุติยมปิส evet. ังขังสรรนางคชามิทุติยมปิสังขังสรรนางคชามิตัติยมปิพุทธังสรรนางคชามิตัติยมปิพุทธังสรรนางคชามิตัติยมปิธรรมังสรรนางคชามิตัติยมปิธรรมังสรรนางคชามิ ตะเทียมติสังขังสร้ังคัจฉามิตาเทียมติสังขังสร้ังคัจฉามิติสรณะขะมะนังนิธิตังสระเตดานาติปตาเวรมะนิสิกขาปังสัมมาทิยามิานาติปตาเวรมะนิสิกขาปังสัมมาทิยามิอ อานาเวราสิกาปทตสมาธิยามิอาทานาเวราสิกปัตสมาธิยามิอาเมสุมิชาจาราเวรนีสิกาปัตัสมาธิยามิาเมสุมิชาจารา มุสาวาทาเวรหมาีิสิกาปัฏฐานสมมาทิยมิมุสาวาทาเวรมนิสิกาปัฏฐานสมาทิยมิสุราเมระยัมฉะกมทัตถานาเวรมนิสิกาปัฏฐางสมาทิย ยามเมวยยมัจจมมาตถานังเวรหมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมาติอัตตะสิกขาปะธานิสีเลนะสุคะติงยันติ Lokasi peti sa putih kecil hati orang kaya, catatan tidak pecah dikati se tuk taman kampi, mang